อ่า
ไปไปเลยดำเนินการ
เอาละครับอยู่กับสองคมมาก่อนอะไรยนต์นะครับและทีมงานนี่ลูกพี่มาเองเสี่ยโจ้อภิชาติแต้ลิ้มมาถามสองคมก่อน
ทีมงานครับ สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้เนี่ยเกมไม่ค่อยจะเบียด
ครับ
เออเป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็
ในมุมมองเรา
เดินแคบๆเดินชนใกล้ๆครับแค่ไกลๆเขาหลอกเตะเอาครับ
อืม อ๋อ
ครับถ้าใกล้ๆมันได้โต้คนละทีคนละทีครับ
ก็คือเราเดินเข้าไปติดๆนะเห็นบอกว่าส่งสัญญาจากบนล็อกฉีดยามาเท่าไหร่วันนี้
ครับผม ครับผม ที่สามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับ
เดินดีกว่าเดิมอีก
ครับ
เออใครฉีดยาเราเนี่ย
ไอพี่
พี่ชูว่าเอาเอาหลายคนพี่เล็ก
พี่เล็กครับ ครับเล็ก
อ๋อพี่เล็กสมสกุล
แล้วก็มีพี่อะไรไอ้น้องพี่เล็กอะไรมีเขาใหญ่อะไร
อ๋อเสียวีเค
โอเคครับ
ครับ
เสียวีเคฉีดมาปุ๊บ
ครับ
สองคมวิ่งเข้าหาเลย
ครับผม
เออโอ้
พลังอาชีพ
ครับเมื่อกี้ไปถามมาชนะมาเขาบอกว่าถ้าอยากจะเจออีกสักรอบเนี่ยเขานอนไม่หลับอยากจะเจอสักร้อยสามเอ็ดเนี่ยไหวไหม
สามเอ็ดครับสามสองได้ไหมครับ
เออ
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามเอ็ด
ต่อต่อเป็นตลาดนัดเลย
ไม่ ถ้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าผมไม่ต่อยให้ครับ
ไม่ไหว
เออไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวครับถ้าสามสามสามสองครับสามสองสามสาม
สามสองสามสาม
ครับผม
แล้วถ้าสามเอ็ดกลางคืนน่ะได้ไหม
สามเอ็ดคืนไม่ไม่ไม่ทำครับทำสามสองครับ
อ๋อเอากินอิ่มนอนหลับดีกว่า
ครับผมครับ
แต่ถ้าเจอกันนี่ขอร้อยสามสอง
ครับผมสามสองสามสามได้ครับ
คือ เออน้ำหนักนี้ขาดตัว
ครับผมขาดตัวแล้วไม่ให้แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เออ อ่าเดี๋ยวถามเสียโจ้หน่อย
ครับ
วันนี้เนี่ยอัดฉีดให้น้องหมดไหมครับเสียโจ้
ครับ
ให้หมดเลยแล้วส่วนตัวเสียโจ้อัดฉีดน้องอะไร
ก็ไม่ก็อัดเสียงครับ
นี่ครับเฮียเฮียนี่อาชีพทุกไฟครับ
มีอัดฉีดทุกไฟอยู่แล้วขั้นต่ำ นี่นี่ฮะสวัสดีครับ
อาชีพประจำค่ายทุกไฟครับ
สวัสดีครับ
จำค่าย
อาชีพไปหมื่นหนึ่งครับผม
อัดฉีดน้องไปหมื่นหนึ่ง
ก่อนก่อนชกเลยครับทุกไฟครับ
อ๋อ
ก่อนที่ก่อนชกทุกไฟ
ครับเป็นกำลังใจให้น้อง
ครับผม
ใครบางกอกอะไร
ครับถ้าน็อกก็ลงมาได้สองหมื่นครับถ้าชนะก็ได้หมื่นหนึ่งครับผม
ครับผม
ครับผม
เออ
ทุก
นี่ใคร
นี่
ไฟครับ
บางกอกอะไรยนต์นะครับ
นี่เบ็ดเสร็จเนี่ยตอนนี้นี่เห็นเห็นแล้วสี่หมื่น
ครับ
ครับผม
อ๋อแล้วค่าตัวอีกอะ
ครับ
ค่าตัวเบ็ดเสร็จโอ้ยไฟนี้นี่ก็หลายตังค์นะ
ครับ
เจ็ดแปดหมื่นเนี่ยน่าจะมีเข้ากระเป๋า
ครับ
ครับ
อาสองคมตั้งเป้าไงบ้างภาคนี้
ก็ภาคนี้ว่า เอา ดีเอาดีที่สุดครับเพราะมันอายุผมเหลือก็มวยไม่เยอะแล้วก็เอาที่สุดครับ
อืมปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก
ครับเริ่มอายุเยอะแล้วก็จะเต็มที่แล้วครับ
ครับผม
ครับผม
ไหนลองบอกแฟนมวยดิว่าในอดีตเนี่ยเคยต่อยระดับไหนบ้าง
รายละเอียด ที่เก่งๆ
อ่า
ผมผ่านมาหมดแล้วครับ
มีใครบ้างไหนเหลาหน่อย
เราจำไม่ได้แล้วครับ
<laughs> เออแต่ต่อยดีๆอย่างนั้นอ่ะ
ครับผมครับ
ใช่ไหมอ่ะก็อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ครับก็ช่วยตามเชียร์ครับผมสองคมบางกอกระยนต์ผม เรื่องมวยผมไม่แพ้สู้ทุกไฟครับ ครับ
ครับผม
ครับผม
ไหนเพิ่มเติมไหม
อ่ะขอบอ่ะขอบคุณใครบ้างวันนี้
ครับก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับที่ช่วยตามเชียร์ครับ อืม ก็ ถ้ามีแฟนมวยก็สู้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับผม ครับ
ครับผมครับ
โอเค
โอ้อาชีพหลายสตังค์เลยอ่ะ
ครับ
เสียจ้อฝากค่ายมวยนิดนึงครับ
อ๋อฝากค่ายมวยบางกอกอะไรยศด้วยนะครับทำมาสู้ทุกตัวครับ
ครับผมนี่ฮะลูกพี่
ครับ
ของสองคมครับ
หัวหน้าค่ายที่ดูหัวหน้าค่ายที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ
อ่าหัวหน้าค่ายที่ที่สุดในตอนนี้สองคมการันตีมาแล้วครับขอบคุณมาก
ครับผมครับ ขอบคุณครับ